สวัสดีครับ Good morning everyone สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama Style นะคะวันนี้เราจะทำพิธีสับปะฮุงค่ะ สับมะละกอ papaya salad นะคะ นี่ก็คือวิธีเฮ็ดนะครับ อืมโอเคครับ เรียบร้อยจัดไปครับ ต่อไปเป็นวิธีทำนะครับ
เผ็ดได้ไหม
โอเค เผ็ด ไม่มีปัญหาเผ็ด กินไปแล้ว เอ๊ะน้ำลายไหลน้ำลายไหลอุ้ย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 นั่นเห็นไหมครับ มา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  นี่เดียวนะคะ คือน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนิดเดียวเห็นไหม พอนะ อันนี้คืออีปูดองปูเข้มตะค่ะเด้อเอ่อภาคเหนือภาคใต้กันนั่นก็น้ำปลาแดกตัวท่านผู้ชมสิใส่อย่างนะครับน้ำปลาแดกย่างแซ่บเลยค่ะเด้อมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องต่างประเทศนั่นเด้อผู้ใดอยากก็ได้
ว่าสั้น
กลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็รับมาทานมากินได้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาแถวนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ผู้ใดอยากก็มาใส่มะเขือเล่นหน่อยค่ะโอ้ยมะเขือมะเขือมะเขือน้อยนะคะมะเขือเหลนคุณนะเอ้ยภาษาภาษาไทยว่ายังไงเนาะ เอ่อมะเขือมะเขือน้อย <laughs> มะเขือพวงมะเขือน้อย โอ้จะอยู่ทำไมล่ะแกเปิดตั้งแต่ตีสามมีการใส่แตงด้วยนะคะ มันจะมีมะละกอแตงถั่วนะคะ มันน่าจะเป็นส้มตำอะไรสามกษัตริย์ไหมนะ มันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยเนาะ ก็เอานั่นแหละตำมั่วนะคะมั่วทุกอย่างนั่นแหละใส่เข้าไปนะคะเด้อนี่ก็คือแตงนะคะ cucumber นะคะ cucumber กับ and the long beans long bean ก็คือถั่วฟักยาวนะคะ แล้วก็ mix อ่า papaya green papaya นะคะ ใส่บักฮุ่งเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ rice noodle ก็คือขนมเส้นใส่เข้าไปอีกนะคะ lemon นะคะอ่า fish sauce น้ำปลากับมี่นะคะเนาะกับ
ไม่เอาเส้นเล็กเหรอครับเส้นผัดไทยก็ใส่ได้นะครับต้ม
sugar เอ่อไม่ค่ะเราเรากินทุกวันอยู่แล้วเราเบื่อแล้วเราต้องกินอะไรที่มันแปลกแหวกแนวสิคะเรากินแบบนั้นก็ เฮ้ยมันก็บ่ตื่นเต้นนะคะดูสิคะสีสันเป็นไงคะอุ้ยน้ำลายไหลค่ะน้ำลายไหลแซ่บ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 อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันนี่เห็นไหมคะง่ายๆสบายๆใส่ลงไปซั่วๆสักหน่อยหนึ่งค่ะเอาขึ้นมาได้แล้วค่ะ โอ้ยน้ำลายสิไหลโอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลมาเด้อมาเด้อ
ด้วย
เอ่อน้องเก๋น้องเก๋อิตาลี หนูโรตีโรตีกินไหมโรตี โรตีสาวชุมพรคนสวยน้องเก๋คนสวยฟอร์มสุราษฎร์ธานีนะคะ อ่า น้องอุ้มน้องอุ้มค่ะแม่ค่ะแม่มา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 
ไม้ตำป่า
อุ้ยนี่ค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บไปกินดีกว่านะเด้อมาเด้อมาเด้ออ่าพี่เจสนใจไหมมีมี น้องนูน้องไอายมาเด้อมาเด้ออุ้ยเรียกหมดเลยเรียกทุกช่องเลยนะคะบ่าวเทนบ่าวมิตรมาเด้อมาเด้อ
ท้ายไปแหละ
อุ้ยไปกินก่อน เฮ้เฮ้ เออ <laughs> วันนี้นะคะ อยู่เมืองมะขามหวานก็เออไม่ใช่มะขามอะไรเนาะ เออมะขามแขกอะฮะเมืองมะขามหวานอะไรมะขามแขกอะ เป็นไงคะ ตำมะฮุงค่ะตำมะฮุงเออไม่ใช่ตำมั่วค่ะตำมั่ว
ร้อนอยู่ครับ
ตำมั่วค่ะ อืมอืมอืม
ป้าเห็นอยู่ป่ะป้า
อืมโอเคโอเค อืม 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 ไม่เผ็ดเลย อืม อร่อย อืม ตอนนี้ตำมั่วไม่ได้ตำป่านะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ
ป้าลง YouTube เหรอ ช่องป้าอะไร
อืม หืม
ช่องป้า
ช่องป้า Mama Style
YouTube อะนะ
เรียก
มันมันตายเหรอ
หอยคือวางสั่น
เอา
เรามีการสัมภาษณ์ข้างนอกด้วยนะคะ
มีเหรอ
อันนี้คือ เอฟ ซี ข้างๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ จะเบ่งกับบ้านเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขอกินก่อน ตอนนี้นะคะ เราย้ายมาอยู่ที่นี่ ที่ Mama's Style ย้ายมามูฟก็ อ่า มาอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ เพชรบูรณ์ อืม บึงสามพันนะคะ บึงสามพัน ไม่ใช่บึงสองพันนะคะ บึงสามพัน โอ้แซ่บ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครสนใจไหมคะ อุทัย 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 ขอนแก่น ขอนแก่น มาเด้อ มาเด้อ กุ้ยแซ่บหลาย แบงคอก อยุธยา มา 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 พริกยี่สิบเม็ดเองไม่มากหรอก
เอาแม่ผักให้ป้า ผัก
อืม ไม่กิน ไม่กิน
ฮะ
ไม่กิน
อีป้ากินแล้วอร่อยดีว่ะ
รอกินตอนสุดท้าย ตอนมันเผ็ดแล้วค่อยกินผัก อืม อืม
ผัดไทยไม่ลงนะ
อืม อืม
ติดกูบ่อย
อืม อันนี้คือหมูยอนะคะ โอ้ยแซ่บ ถึกใจไหมเนี่ย อืม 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 หืม มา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  มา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  อืมอืม อืมโอเค กินแค่นี้เดี๋ยวมีคนกลืนน้ำลาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Thank you for watching นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะไปกินนะเนี่ย หลังจากกินนี่เผ็ดแล้วนะต้องอันนี้ค่ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย See you next time.